ครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องของการซื้อขายที่ดิน ที่ทำอย่างไรเราถึงจะไม่ถูกโกงนะครับ กรณีซื้อเงินสดนะครับ ให้เราไปทำการซื้อขายกันณกรมที่ดินเท่านั้นนะครับ กรณีซื้อเงินผ่อน ให้เราซื้อเงินผ่อนโดยการเอาเข้าธนาคารนะครับ จะไม่มีการผ่อนกับเจ้าของโดยตรงนะครับ เพราะกรณีที่เราผ่อนกับเจ้าของโดยตรงนั้น เรามีโอกาสที่จะไม่ได้ที่ดินดังกล่าวนั้นนะครับ เนื่องจากกรณีผ่อนอยู่แล้วเจ้าของตายนะครับ อันนี้ลูกหลานเขาไม่โอนให้เราแน่นอน หรือ กรณีที่ผ่อนกับเจ้าของโดยตรง นะครับ โดยที่เรายังไม่ทราบว่าโฉนดนั้นน่ะติดกรรมสิทธิ์อยู่กับที่อื่นจุดจำนงจำนองหรือเจ้าของเขาอยู่ต่างประเทศ เราก็ไม่รู้นะครับ ไปชี้ดินแดนแบ่งคงแบ่งเขตตีเชือกล้อมกรอบว่าตรงนี้2งานตรงนี้3งานผ่อนโดยตรงเลย สุดท้ายไม่ได้ที่ดินนะครับ เราต้องซื้อผ่านธนาคารเท่านั้น เพราะธนาคารจะเป็นผู้ตรวจสอบ กรรมสิทธิ์ที่ดินตรงนั้น และนัดโอนที่กรมที่ดิน ในกรณีที่โฉนดเอกสารสิทธิ์นั้นน่ะมันสามารถที่จะนำไปโอนที่กรมที่ดินได้ ก็แสดงว่าเราได้กรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นแน่นอนหลังจากผ่อนจบนะครับ จะไม่มีการจ่ายเงินกันณที่อื่นนอกจากกรมที่ดินเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมจะเอามาย้ำเตือนเพื่อนๆทุกคนนะครับ กรณีซื้อสดให้ไปโอนกันณกรมที่ดิน กรณีซื้อผ่อนต้องเอาเข้าผ่านธนาคารเท่านั้นนะครับ และ ให้ตกลงกันให้ดีว่าใครจะเป็นคนจ่ายค่าโอน ค่าภาษีรายได้ นะครับ หรือจ่ายคนละครึ่งทุกอย่างก็ขอให้ตกลงกันให้ดีนะครับ เมื่อไปถึงกรมที่ดินแล้วจะได้ไม่ได้มีปัญหากันนะครับ